วันที่ 4 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาโดยประมาณ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส นักรบเลือดสีน้ำเงิน ปกป้องราชบัลลังก์และกองทัพธรรม ได้เดินเท้าจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปยังองค์กรสหประชาชาติ หรือ UN เพื่อยื่นหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2567 มีผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากองค์กรสหประชาชาติ UN ได้ออกมาแสดงความกังวลในกรณี การดำเนินคดีต่อนายอานนท์นำพา นักโทษคดีความมั่นคง ม.112 ที่ถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุก 4 ปี ในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้งหมด 2 คดี รวมเป็นโทษจำคุกทั้งสิ้น 8 ปี ในเว็บไซต์ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ได้เผยแพร่ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญจากองค์การสหประชาชาติ เรียกร้องให้กลับคำพิพากษาและยุติการดำเนินคดี ที่เหลือต่อนายอานนท์นำพา และผู้ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 รวมทั้งปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมือง และเน้นย้ำข้อเรียกร้องที่มีอย่างยาวนาน ให้รัฐบาลไทยยกเลิกมาตรา 112 เพื่อให้ประมวลกฎหมายอาญาของไทยเป็นไปตามมาตรฐานทางด้านสิทธิมนุษยชน โดยมีการแสดงความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญว่า การลงโทษจำคุกและดำเนินคดีต่อนายอานนท์นำพา เป็นคดีซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยกล่าวอ้างว่าเป็นการปิดปากนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและผู้เห็นต่างคนอื่นๆ และการใช้กฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ สร้างความตื่นตระหนกเป็นระยะเวลาหลายปี และคณะทำงานกลไกพิเศษขององค์การสหประชาชาติ ได้ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังรัฐบาลไทยแล้วกว่าหลายฉบับ จากประเด็นดังกล่าว ทางศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ซึ่งเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษและเอาผิดผู้หมิ่นและแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ม.112 ได้ขอคัดค้านข้อเรียกร้องที่ให้ยุติการดำเนินคดีต่อนายอานนท์นำพา และผู้ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ของผู้เชี่ยวชาญพิเศษ UN ดังนี้ 1. ในกรณีนายอานนท์นำพา นักโทษคดีความมั่นคงม.112 นั้นไม่ได้ซ้ำซ้อน แต่นายอานนท์นำพาเมื่อได้ประกันตัวก็ออกไปกระทำผิดซ้ำอีก จึงเป็นต่างกรรมต่างวาระ หรือกระทำผิดซ้ำซาก ยิ่งหลายกรรม โทษคุกก็ทวีคูณเข้าไปเรื่อยๆ และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มิได้ปิดปากประชาชนและผู้เห็นต่างคนอื่นๆแต่อย่างใด แต่จะมีผลต่อผู้ที่มีทัศนคติที่เป็นปรปักษ์และปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีพฤติกรรมก้าวล่วง จาบจ้วง โจมตี ใส่ร้าย บิดเบือน ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างๆนานา จนทำให้มีผู้นำความไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานให้ดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 2. ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายคุ้มครองพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เหมือนกับกฎหมายคุ้มครองประมุขของประเทศในหลายๆประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. นายอานนท์นำพา นักโทษคดี 112 มิได้เป็นนักปกป้องสิทธิมนุษยชน และบุคคลที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออก และการชุมนุมโดยสงบแต่อย่างใด ทุกครั้งที่ขึ้นชุมนุมปราศรัยจะมีการกล่าวล่วง จาบจ้วง โจมตี ใส่ร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งไม่ใช่การแสดงออกโดยสุจริต จึงไม่สมควรได้รับการคุ้มครองและส่งเสริมการกระทำในประเทศไทย ที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข จนเวลา 10 นาฬิกา ทางเจ้าหน้าที่องค์กรสหประชาชาติ ได้ให้ตัวแทนเข้าไปยื่นหนังสือ ได้มีการพูดคุยถึงสาเหตุในการมาครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่รับทราบเรื่องราว และรับปากว่าจะนำเรื่องราวดังกล่าวทำให้เกิดความกระจ่าง หลังจากที่ได้ยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้ว ตัวแทนกลุ่มได้ออกมาชี้แจง ผลการยื่นหนังสือในครั้งนี้ และได้เดินเท้ากลับสะพานชมัยมรุเชษฐ์อย่างสงบค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ